สวัสดีครับ FC ทุกท่านวันนี้นะครับ รีวิวก่อนติดตั้งดูกันสดๆไปเลยนะครับ All New d-max FC ปทุมธานีฮะเข้ามาแล้วฮะ โอเคนะครับ มาดูครับในชุดคันนี้นะครับ 35,900 บาทนะครับเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบฮะแผงหลังเป็น 88 88 44 44 นะฮะชุดเต็มแบบนี้เลย โดยปกติ 12 นิ้วจะเป็น 86 นะฮะคันนี้ลูกค้าเลือกเป็น 88 เลยนะครับ ใช้ power กาเทียนะฮะ 460.4 ฮะ ตัวนี้ 500 วัตต์ฮะ เป็น GT 460 ฮะ นี่ครับ ขับลำโพง 8 นิ้ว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  4444 นะฮะ ทั้งเซ็ตแผงหลังแบบนี้ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ สำรองไฟด้วย KX 1 ล้านไมโครฮะ ตัวเก่งของเราเลยตัวนี้ฮะ กาเทียตัวใหม่ซิงค์สีทองครับ เป็นแบรนด์เกาหลีแบรนด์เกาหลีกันหน่อยฮะ เน้นเสียงดีแล้วครับชุดใหม่ๆนี้นะฮะ นี่เป็นชุดที่ 2 แล้วที่เลือกใช้กาเทียซิงค์สีทองฮะ พลังเหลือๆฮะตัวนี้ฮะ GT 781 2,500 วัตต์ขับ 12 นิ้ว 180 ฮะ หุ้มหนังเป็นสีดำนะฮะตัดด้วยสีขาว นะครับนี่ฮะ เป็นตู้ฟาดนะครับ 12 นิ้วฮะเราใส่ลำโพงไว้เรียบร้อยนะฮะ เดินไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้กำลังรื้อนะฮะในรถเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ฮะ ตามใบงานอันนี้เลยนะครับ หาใบงานครับผม โอเคนะฮะขอบคุณน้องๆมากๆครับที่ตั้งใจเดินทางมาหากันครับ เดินทางไกลแต่ได้ของดีแน่นอนครับ มาดูในส่วนของงานติดตั้งแผงประตูฮะ อันนี้อาจารย์โอ๊ตกำลังติดตั้งแผงประตูอยู่นะฮะ เนี่ยเราจะเห็นว่าแผงประตูทำการขึ้นแล้วนะครับ งานคืบหน้าไปประมาณ 30% ฮะ ส่วนฝั่งโน้นช่างก๊อฟจะทำการแดมพื้นนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเรามาดู ในตัวรถกันบ้างครับว่าทำอะไรลงไปแล้วบ้างนะครับ ในตัวรถทำการนี่ฮะเลาะพื้นออกไปแล้วนะฮะ ทำการเจาะจุด mark นะครับเพื่อทำการเอา โครงเหล็กนะฮะด้านใต้ออกไปเดี๋ยวจะทำการดูด เศษ พวกเศษเหล็กพวกนี้ออกนะฮะทำความสะอาดให้เรียบร้อยพร้อมกับทำการแดมแผงหลังนะครับแผงหลังตรงนี้นะฮะแดมแผงประตูนะฮะโทษทีฮะแดมแผงหลังและแดมพื้นนะครับ เพื่อป้องกันการสั่นคางเวลาเราเปิดเบสนะครับ ส่วนประตูหน้านะครับฝั่งซ้ายเราขึ้นแผงเรียบร้อยแล้วนะฮะแบบนี้ฮะ สวยงามเลยจริงๆฮะขาวตัดด้วยดำนะโอ้โหงดงามนะสีดำก็เข้ากับพื้นเลยนะฮะลูกค้าเลือกใช้สีดำเป็นพื้นนะครับเพื่อจะให้เข้ากับภายในนะฮะเลือกสีขาวตัดนะฮะสวยจริงๆฮะสีขาวนี่คือเข้ากับตัวรถเลยนะฮะ จอหน้าลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วนะเป็น Android นะฮะ เดี๋ยวช่างทำการ ดูดนะครับเศษเหล็กนะที่เจาะออกเมื่อกี้นี้นะฮะเดี๋ยวจะทำการแดมแผงหลังและแดมพื้นนะครับ โอเคนะฮะส่วนงานสายกระบอกฟิวส์นะฮะกำลังทำการขึ้นนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามนะครับ รีวิวทดสอบเสียงอีกทีหนึ่งนะครับ ลาไปก่อนครับรีวิวก่อนติดตั้งสวัสดีครับ